เอาละบัดนี้มาฟังข่าวไทยกัมพูชาอันนี้เป็นปัญหาระดับประเทศคือเดี๋ยวนี้กัมพูชาก่อเหตุลุกล้ำแดนไทยล่วงอธิปไตยมาตั้งสองร้อยเมตรคนกระแสเต็มเฟซสร้างโกลาหลเดี๋ยวนี้ให้ว่าภาคประชาชนกะรอฟังทางรัฐอยากได้ความแน่ชัดจากรัฐบาลส่วนคุณแพ้ทองท่านประค่าเทียงหนักข่าวอันประเด็นดังเก่าก็เลยยังเลื่อนลอยจักสิสู่หรือถอยก็ยังบ่ได้เรื่องนายกอิงแล้วก็ส่งใบเบียงลบเลี่ยงประเด็นแต่ว่าทานหุ้นเส้นมหาอามาตย์ผู้เพิ่นคล้องอำนาจกงกัมพูชาคนกะข้อละหาลือกันสะพัดว่ามีความสัมพันธ์กับตระกูลชินวัตรยังลึกซึ้งถึงใจอันนี้คนทั้งหลายเขาก็หูกันอยู่ก็บ่แปลกดอกหมูคนสิลึงแจ้นกันแม่นบ่แต่ว่าเรื่องพวกนี้อย่าเอามาพัวพันกับงานประเทศให้รักษาอาณาเขตของไผของมันขั้นเก่าหลวงของกันก็ต้องเจงข้างหนึ่งประเด็นนี้ก็จึงให้เกิดคำถามบ่มีไผอยากให้เกิดสงครามจากคนแม่นบ่แต่ในเมื่อเขาก่อสร้างความวุ่นวายไทยก็ควรสิมีนโยบายแนวทางตอบโต้บ่แม่นอยู่โง่ๆให้เขามาปีนเกลียวจักหน่อยนี่เขาก็เที่ยวยับเข้ามาอีกแล้วให้เฮาลบหลีกแบบสันติวิธีเจ้าก็เบิ่งแน่ตีเขาสันตินำบ่เดี๋ยวนี้นั่นมันลวงเขตแนวต่อมาต่างบ่มีฟังเดี๋ยวนี้นั่นมันลวงเขตแนวต่อมาแบบบ่มีฟังยังแต่มันสิมาเหยียบสั้นดังฮอดเมืองกรุงเทพยังแต่เขาสิมาเหยียบสั้นดังฮอดเมืองกรุงเทพเจ้าก็ยังสิเสพลูกน้องหุ่นเส้นฟังเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้จักมันแม่นเพื่อไทยเฮือแม่นเพื่อเขมรอันนี้ไม่รู้โทษเถอะครับว่าแม่นยั่วแม่นยุเพียงตั้งคำถามบ่มีไผอยากให้เกิดสงครามเพราะเสียหายหลายอย่างแต่เดี๋ยวนี้เขากางท่าทีรุนแรงไทยก็ควรแสดงแสงยานุภาพให้เขาเห็นแล้วหลาบบ่กล้ามาต่อแย่กะเฮ็ดไปถ้าแม้บ่แม่นเว้าซื่อๆให้เขาจำเขาจือเดชกองทัพไทยเพื่อผลักดันออกไปจากที่ทับซ้อนกลับขึ้นไปอยู่บอนของไผของมันอย่ามาลุกลั่นกันแบบบ่แล้วบ่ทัวหรือสิเจรจาแบบเจ้าว่าดีกว่ากับเฝ้าเฮ็ดซาตี้แล้วให้เขาเฝ้าหนีบ่แม่นมาตั้งทัพผู้เขาอยู่แนวลับละมันอันตรายผู้เสี่ยงล้มเสี่ยงตายผัดแม่นพ้นผู้น้อยทางผู้นำกับบ่ซอยให้ความชัดเจนคือเขาว่านั่นละผู้นำไทยกับผู้นำเขมรเขารักกันชันมิตรแต่ก็ควรให้คิดถึงประชาชนเดี๋ยวนี้แถบชายแดนนี่เกิดโกลาหลก่อความลำบากทั้งผู้นำละพากันจูบปากสมานาฉันคือจังเฮาอยู่กันคนละโลกละทีเอาละบานี้ฝากไปถึงผู้เพิ่นมีหน้าที่หรือท่านเจ้ากระทรวงโทษเถอะครับเปรียบเทียบแล้วตั้งแต่หมามันยังหูจักหวงเขตถิ่นมันอยู่อันนี้เป็นหอดผู้นำหมู่สิบ่มีปัญญากะขี้ลายก็มาผลละตัวแมนบ่ เอาฝากไว้ซ้ำนี่เด้อบานี้เด้อฝากถึงท่านผู้นำฝากถึงผู้มีอำนาจให้พิจารณาซอยกันส่งกำลังมกกำลังใจให้พี่น้องทหารเบิดสู่ผู้สู่คนผู้เป็นส้นผู้น้อยถึงผู้อาศัยอยู่แถวชายแดนของเฮาก็ให้ตลอดปลอดภัยให้ก้าวข้ามปัญหาไปได้นำกันอย่างตลอดปลอดภัยเบิด